ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Biker Revolution วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับตำนานแห่งความหรูหรา และพลังเหนือระดับจากอนาคต รถมอเตอร์ไซค์ทัวริงระดับเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Honda Gold Wing GCT การออกแบบใหม่ทั้งหมดในปี 2026 นี้ทำให้ Gold Wing GCT กลายเป็นรถที่รวมทุกสิ่งที่นักเดินทางต้องการไว้ในคันเดียว ความสบายความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ไม่เคยมีมาก่อน ตัวถังถูกปรับให้มีน้ำหนักเบากว่าเดิม แต่ยังคงความแข็งแรงแบบอลูมิเนียมเฟรมเต็มรูปแบบ ส่วนด้านหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย พร้อมไฟหน้าแบบ Full LED ที่ให้ลุคหรูหราและมองเห็นได้ชัดในทุกเส้นทางกลางคืน หัวใจสำคัญของ Gold Wing GCT คือเครื่องยนต์ 6 สูบแนวนอน 1,833 ซีซีที่ถูกปรับจูนให้มีแรงบิดดีขึ้น และการตอบสนองที่นุ่มนวลยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ DCT รุ่นล่าสุดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น และยังสามารถสลับเป็นโหมดแมนนวลได้ตามสไตล์ผู้ขับขี่ Honda ยังได้เพิ่มระบบ Hybrid Assist ที่ช่วยเพิ่มแรงขับในจังหวะเร่งแซง รวมทั้งช่วยประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้น เสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มและทรงพลัง ผสานกับระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone ทำให้การขับขี่นิ่งแม้บนทางไกล ภายในคอนโซลกลางคือโลกแห่งเทคโนโลยี หน้าจอ TFT ขนาดใหญ่แบบสัมผัสระบบนำทาง GPS ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มรูปแบบ และระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม เบาะนั่งกว้างขวางพร้อมระบบทำความร้อนและระบบปรับอุณหภูมิที่ออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่เหนือระดับ อีกจุดเด่นที่ทุกคนรอคอยคือระบบ GCT Gold Wing Comfort Technology ระบบใหม่ที่รวมเอาความสบายการทรงตัวและเทคโนโลยีความปลอดภัยไว้ด้วยกัน เช่นระบบควบคุมแรงดันลมอัตโนมัติ โหมดขับขี่อัจฉริยะ 5 รูปแบบและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ 2026 Honda Gold Wing GCT ไม่ได้เป็นเพียงมอเตอร์ไซค์แต่มันคือ บ้านเคลื่อนที่สำหรับนักเดินทางที่รักอิสระและต้องการสัมผัสความหรูหราในทุกกิโลเมตร เส้นทางใหม่รอคุณอยู่พร้อมเปิดประสบการณ์ที่เหนือระดับกับ Gold Wing GCT ที่สุดแห่งความภูมิใจจาก Honda ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา Biker Revolution แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไปครับ